รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด และสถานีโทรทัศน์ Bright ที วี โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บริษัทปตทจำกัดมหาชน กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตรา อร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ บิน กิน เฮ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ บิน กิน เฮ ยังอยู่กับจิ๊บเหมือนเดิมนะคะ จิ๊บเบญจณัฐอักษรนันท์ค่ะ รับหน้าที่นะคะเป็นคนพาคุณผู้ชมนี้นะคะ ไปทั้งเที่ยวทั้งกินทั้งช็อปให้จุใจกันไปเลยนะคะ และณตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วเนี่ยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับการที่เราจะต้องมาไหว้สักการะนะคะ องค์พระพุทธชินราชนะคะ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาของอร่อยๆกินกันเนี่ยนะ เราต้องเข้าไปสักการะองค์พระพุทธชินราชกันก่อน ตามจิ๊บมาเลยค่ะ
บิน กิน เฮ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกทั้งทีเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือการที่เราเข้ามาไหว้สักการะองค์พระพุทธชินราชนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ห้ามพลาดจริงๆนะคะ เวลาที่เรามาเยือนที่เมืองพิษณุโลก และตอนนี้นะคะจิ๊บก็อยู่กับพี่อ้อยนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ องค์พระพุทธชินราชค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อยคะให้ความรู้กับจิ๊บหน่อยนะคะ ในฐานะที่จิ๊บเองก็เป็นวัยรุ่นยุคใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เวลาที่เราจะไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ย จิ๊บเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็ต้องแวะมาไหว้องค์พระพุทธชินราชนะคะอยากจะทราบประวัติของพระองค์ท่านค่ะว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะก็พระพุทธชินราชนะคะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ
ค่ะ
อ่าสมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทยขณะที่พระองค์เนี่ยได้เสด็จมาประทับที่เมืองพิษณุโลกหรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองสองแควนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ก็ได้มาสร้างพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ด้วยกันก็คือพระพุทธชินราชชินสีห์พระศรีศาสดา
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดนะคะส่วนองค์พระพุทธชินสีห์นะคะเป็นพระพุทธรูป อ่าที่ที่อยู่ที่วัดเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะเป็นองค์จำลองนะคะ
ค่ะ
องค์จริงได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดบวรสมัยรัชกาลที่สาม
อืม
แล้วก็จำลองไว้สมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ
ส่วนพระศรีศาสดาก็เช่นเดียวกันและนี่คือประวัติ ย่อๆนะคะเกี่ยวกับอองค์พระพุทธรูปที่สำคัญทั้งสามองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัด
คร่าวๆ
พระศรีรัตนมหาธาตุหรือว่าวัดใหญ่ของเรานะคะที่ประชาชนส่วนใหญ่มาก็ไม่พลาดที่จะมากราบไหว้บูชาแล้วก็ขอพร
ค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มาถึงเมืองพิษณุโลกแล้วนะคะ ต้องห้ามพลาดจริงๆนะคะ มาสักการะองค์พระพุทธชินราชกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจิ๊บต้องขออนุญาตกราบสักการะองค์ท่านนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยไปไหว้องค์ท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้สักการะองค์พระพุทธชินราชแล้วนะคะสำหรับองค์ด้านหลังนี้คือองค์อะไรคะพี่อ้อย
องค์พระพุทธชินสีห์ค่ะจะมีค่ะ
องค์พระพุทธชินสีห์
ค่ะจะมีขนาดหน้าตักห้าศอกหนึ่งคืบสี่นิ้ว
ค่ะ อ
ค่ะซึ่งจะเล็กกว่าองค์พระพุทธชินราชนิ้วหนึ่ง
ืม ถ้าหากว่าไหว้องค์พระพุทธชินราชแล้วต้องเข้ามาด้านในด้วย
ค่ะ
บางคนอาจจะเคยมาที่วัดนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเดินมาไม่ถึง
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนก็เลยพาคุณผู้ชมเข้ามาสักการะองค์พระพุทธชินสีห์ด้วยกันด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิหารพระศรีศาสดานะคะจะมีขนาดหน้าตักสี่ศอกหนึ่งคืบหกนิ้ว
ค่ะ
ค่ะจะมีขนาดเล็กกว่าพระพุทธชินราชแล้วก็พระพุทธชินสีห์
อืมถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าหากว่าเราไหว้ครบทั้งสามองค์
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นกุศโลบายนะคะว่า ทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าความมั่นคงทางจิตใจ แล้วก็ขอพรอะไรก็สมหวังตามความปรารถนาใช่ไหมคะพี่อ้อย
ค่ะใช่ค่ะ
พี่อ้อยคะตอนนี้เราอยู่หน้าวิหารพระเจ้าเข้านิพพานนะคะ เห็นมาว่าตรงนี้เนี่ยมีประวัติด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่ทราบว่าประวัติเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คืออ่าวิหารหลังนี้นะคะเป็นจะเป็นวิหารที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะคะ
อืม
เป็นที่จำลองสังเวนียสถานก็คือตอนที่พระองค์เนี่ยดับขันธ์ปรินิพพานนะคะก่อนที่พระองค์เนี่ยจะทำการประชุมเพลิงก็ได้รอพระมหากัสสปะมาพอพระมหากัสสปะมาถึงเนี่ย
อืม
พระองค์ก็ได้ได้อธิษฐานนะคะบอกว่าถ้าขอให้ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ยื่นพระบาทออกมาเพื่อได้รับการวันทาจากกระหม่อมฉันเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
อืม
ทันใดนั้นพระบาทก็ได้ยื่นออกมา
อืม
พระมหากัสสปะก็ได้เข้าไปกราบเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะประชุมเพลิงค่ะ
อืม ค่ะเห็นบอกว่าที่นี่เป็น unseen ด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นที่เดียวในประเทศไทย
ใช่ค่ะก็คือถ้าใครเนี่ย
อืม
อธิษฐานอะไรนะคะก็ให้เอาหน้าผากเนี่ยไปแตะที่พระบาทที่ แล้วก็อธิษฐานขอก็จะสมปรารถนา
โหคุณผู้ชมคะคือซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีวิหารตรงนี้อยู่แต่ว่าหลังจากชมรายการของเราไปแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาขอพรพระองค์ท่านได้นะคะสมหวังตามความปรารถนาแน่นอนค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงสิ่งที่จริงที่สุดนอกจากที่เราจะมาไหว้พระขอพรแล้วนะคะอย่าลืมค่ะเราจะต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดีนะคะรู้จักทำมาหากินนะคะในทางที่สุจริตนะคะจิ๊บเชื่อว่าถ้าหากว่าเราคิดดีทำดีพูดดีนะคะชีวิตของเราก็ดีขึ้นในทุกๆด้านแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเราเข้าไปขอพรองค์พระท่านกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะพี่ใหม่ เฮ้ยรู้สึกวันนี้อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยค่ะเพื่อนค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอุตส่าห์เป็นธุระเดินพาทัวร์ในวัดนะคะได้ไหว้พระได้ทำบุญนะคะวันนี้มีความสุขมากแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเรายังมีความสุขให้กับคุณผู้ชมอีกค่ะเพราะว่าช่วงหน้าต้องติดตามให้ดีเลยนะคะว่าจิ๊บจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินที่ไหนต่อกับช่วงหน้าบินกินเฮค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเคยเห็นบ่อน้ำแบบสมัยก่อนไหมคะที่ปกติแล้วเขาพอจะแบบโยนถังน้ำลงไปใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเชือกใช่ไหมแล้วก็จะดึงขึ้นมาใช่ไหมคะอ่ะอย่างอย่างอันเนี้ยจิ๊บเคยเห็น แบบเนี้ยจิ๊บเคยเห็นแต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวอื่นๆเนี่ยไม่เคยเห็นคืออันเนี้ยเนี่ย คือเป็นเหมือนแบบเขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นศิลปะของแต่ละพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะคุณลุง
บิน กิน เฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เธอกับฉันบินไปด้วย
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
แล้ววันนี้จิ๊บนะคะเบญจนัทอักษรนันท์นะคะ รับหน้าที่พาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของจ่าทวีค่ะ เอ๊ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะห้ามพลาด แล้วก็มีเรื่องราวเด็ดๆดีๆแบบไหนเป็นคลังความรู้แบบไหนให้เราได้ศึกษาไปด้วยได้เที่ยวไปด้วยกันนั้นนะคะ ต้องตามจิ๊บเข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ ไป คุณผู้ชมเคยเห็นบ่อน้ำแบบสมัยก่อนไหมคะ ที่ปกติแล้วเขาพอจะแบบโยนถังน้ำลงไปใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเชือกใช่ไหมแล้วก็จะดึงขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่นะอันนี้มันคือเป็นเหมือนแบบเครื่องทุ่นแรงอย่างหนึ่งนะคะนี่วิธีการใช้จะแบบนี้ คืออันเนี้ยมันเป็นเชือกที่ข้างล่างเป็นถังน้ำนะ แล้วก็เป็นเชือกนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ดึงขึ้นมา นี่น้ำก็จะขึ้นมาแล้ว โอ้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เราแบบใช้น้ำได้ง่ายขึ้น และนี่เป็นบ่อจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแบบอ๋อทำเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรนะ อันนี้คือเขาใช้จริงๆ <laughs> มันหนัก คุณผู้ชมคะที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเนี่ยนะคะ นอกจากที่เราจะได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิถีพื้นบ้านของชาวพิษณุโลกแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสินค้าของฝากนะคะ ที่เราสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งโปสการ์ดนะคะ มีภาพสวยๆของที่นี่เยอะเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกัน พิษโลกชิดในเลยเพ่ <laughs> คุณลุงจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห วันนี้เราได้เจอตัวจริงของคุณลุงจ๋าเลยนะคะ คุณลุงจ๋าเป็นผู้ที่ริเริ่ม แล้วก็เป็นผู้ที่เก็บรวบรวมสะสมข้าวของต่างๆ เพื่อทำเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี ใช่ไหมคะ คุณลุงจ๋าคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ เจ๊อยากจะทราบนิดนึงค่ะว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีคุณลุงจ๋าถึงได้ เก็บข้าวของพวกนี้ค่ะ เอามาไว้ให้พวกเราได้เข้ามาชมกันคะ เพราะอะไรคะตอนนั้นที่ทำพิพิธภัณฑ์
อืม เดิมนั้นนะ
ผมนี่เป็นคนที่รักศิลปะและวัฒนธรรม
ค่ะ
โดยสืบสายเลือดจากคุณพ่อครับที่เป็นช่าง
ค่ะ
ทีนี้นั่นนะเป็นพื้นฐานเบื้องแรก
จิ๊บอยากให้คุณลุงจ๋าเนี่ยพาจิ๊บเที่ยวหน่อยค่ะ เพราะว่าจิ๊บเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่อย่างบางทีเนี่ยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆสมัยโบราณเนี่ยบางทีจิ๊บอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ให้คุณลุงพาจิ๊บเดินชมดีกว่า แล้วก็ให้คำแนะนำจิ๊บนิดนึงนะคะ ว่าเป็นของเครื่องใช้จากสมัยไหนใช้ยังไงบ้าง เอาเลยนะคะ พร้อมเลยนะคะ
ครับครับ
ไปชมกันค่ะ
ได้ครับได้เชิญ
คุณลุงคะตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
ตรงนี้นะครับครัวไฟนะครับเป็นครัวนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ยื่นออกมาจากตัวเรือนตัวเรือนมันจะมีประตูเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าประตูเปิดเข้าไปตรงนั้นครับตอนนี้ครัวเนี่ยมันก็มีหลายแบบหลายอย่างแล้วแต่ว่าสถานที่ที่ไหนอ่าคนมีฐานะอย่างไรอ่าแล้วก็หาวัตถุสิ่งของอะไรได้บ้างเนี่ย
อ
มันมันจะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ
ืม ค่ะ
อ่าครัวนี่นะอ่าหลังนี้นะครับเป็นกระเบื้องไม้เห็นไหมครับ
ด้านบน
อ่าครับเขาเรียกว่าแป้นเกล็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นแบบหนึ่งที่ใช้มุงหลังคาคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะดีครับอย่างนี้นะครับ
อืม
อ่าครับ
เอ๊ะนี่แล้วพอมาตรงนี้เนี่ยจิ๊บเห็นเป็นหน้าตาแปลกๆ
อ่า
อันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นแต่พอจะรู้จักอยู่บ้างเขาเรียกว่ากระอะไรกระต่ายขูดมะพร้าวใช่ไหมคะ
ต่ายขุดมะพร้าวมีมีแบบต่างๆครับ
เพราะว่า มีหลายแบบมากค่ะคุณผู้ชมคือปกติเราก็จะเห็นที่เป็นแบบอ่ะอย่างอย่างอันเนี้ยจิ๊บเคยเห็น
ครับครับ ครับ ครับครับ
แบบเนี้ยจิ๊บเคยเห็นแต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวอื่นๆเนี่ยไม่เคยเห็นคืออันเนี้ยเนี่ยคือเป็นเหมือนแบบเขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นศิลปะของแต่ละพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะคุณลุง
อ่าครับ ครับ แล้วแต่ช่างครับ
อ๋อแล้วแต่ช่างเป็นงานฝีมือที่ก็คือแกะสลักไม้ออกมานั่นแหละใช่ไหมคะ
แล้วแต่ช่างคนอ่า ครับครับเขาเขาชอบทำแบบไหนแล้วก็คุ้นเคยเขาก็ทำแบืบนั้น
อ ม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองแล้วใช่ไหมคะ
ครับชั้นชั้นสองครับ
อุ้ยอันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นที่ที่จิ๊บคุ้นเคยเพราะว่ามันคือโซนของเล่นค่ะคุณผู้ชม <laughs> ของเล่นสมัยก่อนนี่เด็กๆเขาเล่นอะไรกันบ้างคะ
ก็หลายอย่างครับหลายอย่างโดยมากถ้าผู้ชายก็นั่นแหละรถเข็น
ขี่ม้า
อ่านั่นเลยนะโตโตหน่อยนะวิ่งเอาเอาถังน้ำไปตักน้ำใส่ถัง
นะคะ อ
แล้วเอามาคืล้องตรงไอ้ไม้ที่วางขวางเห็นไหมครับ
ม ค่ะ
แล้วก็มือจับวิ่งหิ้วน้ำไปเทใส่โอ่ง
อ๋อเล่นด้วยช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อ่าใช่ครับใช่ถ้าอย่างนี้นะเขาเรียกว่าหมก เด็กที่พอนั่งได้นะครับยังยืนไม่ได้นะเขาก็มาใส่ไว้เนี่ย นี่เอาผ้าพัน กันเจ็บ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ก็ไปซักผ้าหาบน้ำ เอาลูกมาใส่ไว้เขาทำเสร็จแล้วเขาก็อุ้มออกนะ
ค่ะ ใส่ไว้ในนี้ อ๋อค่ะ
ชื่อชื่อว่าหมก
สำหรับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเนี่ยค่ะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะคุณลุง
โอ้ตอนเช้านะครับ ก็แปดสามสิบนะครับ
แปดโมงครึ่งนะคะ
อ่าครับแล้วตอนเย็นก็สิบหก สามสิบ
จนถึงสี่โมงครึ่งเย็นนะคะเปิดทุกวันไหมคะ
ครับ ครับ ทุกวันครับไม่ไม่เว้นวันหยุดไม่เว้นวันหยุด
ทุกวันสามารถมาได้ อืมมาได้นะคะ ถ้าหากว่าใครมาเที่ยวที่เมืองพิษณุโลกนะคะ ต้องมาที่นี่เลยห้ามพลาดที่จะมาที่พิพิธภัณฑ์จ่าทวีนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่แสดงถึงรากเหง้าของพวกเราคนไทยนะคะ ว่าเรามีต้นกำเนิดมายังไง และเราใช้ชีวิตมายังไงนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่ามากๆจริงๆค่ะคุณลุงที่วันนี้ได้มาเยี่ยมชมนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ให้ความรู้กับจิ๊บและคุณผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างวันนี้บินกินเฮนะคะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีพื้นบ้านของชาวพิษณุโลกอย่างลึกซึ้งเลยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าที่นี่นะคะเขาอนุรักษ์ความเป็นพื้นบ้านเอาไว้ให้เราได้เห็นอย่างแบบคือทำให้เราได้รู้สึกเลยอะว่าเออพอเราเป็นวัยรุ่นนะเราได้ย้อนกลับมาอยู่ในยุคที่ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้เนี่ยนะบางทีรู้สึกว่าเออมันสบายเหมือนกันนะตัดขาดออกจากโลกภายนอกบ้างแบบอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะมันทำให้เหมือนกับเราได้ชาร์จแบตมากขึ้นเป็นวิถีฮิปสเตอร์อีกวิถีหนึ่งนะคะที่ดีเหมือนกันแนะนำมากๆเลยนะคะใครมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะมาได้เลยค่ะพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีค่ะ และสำหรับช่วงหน้านะคะเรามีของกินอร่อยๆรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะเตรียมท้องเตรียมใจไว้เลยนะคะว่าคราวนี้เนี่ยนะอร่อยเด็ดมากๆจริงๆแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามชมช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวขอชิมปลานิดนึงนะคะอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรนะคะพี่วัน
ปลาดิ้นน้ำข้น
ปลาดิ้นน้ำข้นนะคะ
ค่ะปลาดิ้นน้ำข้น
เป็นปลาอะไรคะ
เป็นปลาช่อนทอดทั้งตัว
ปลาช่อน อืม
<chuckles>
อันนี้อร่อยมาก
บิน กิน เฮ
บินกินเฮ บิน กิน เฮ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน
เธอกับฉันบินไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เอ๊ะ นัดกับพี่วรรณาไว้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าทำไมพี่เขาถึงให้มาที่โชว์รูมล่ะ เอ๊ะ เรามาถูกหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าน่าจะมาถูกแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าพี่วรรณาอยู่ตรงไหน หรือว่าร้านอาหารเราต้องไปต่อจากตรงนี้อีกหรือเปล่า ตามเข้ามาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่กับพี่วรรณานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วรรณาเป็นเจ้าของร้านครัวนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าเหมือนกับเป็นร้านที่เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ ก็ ก็คงได้อยากให้เป็นอย่างนั้น <laughs> ก็
แหม <laughs> ทำตัวนิดหน่อยนะคะ
ก็คงด้วยสถานที่เนาะก็มีที่จอดรถเพียงพอ
ค่ะ
แล้วก็สะดวกสบายก็เลยอำนวยความสะดวกให้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าตอนแรกที่เข้ามาที่นี่เนี่ย ก็เอ๊ะ ไหนบอกว่าจะพามาร้านอาหาร อ้าวทำไมถึงพามาโชว์รูม อ๋อไม่ใช่แบบพอเข้ามาแล้วเนี่ย คือเป็นร้านอาหารที่เป็นสไตล์แบบเพดานสูงค่อนข้างโปร่ง เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เรามาเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกว่าเออสบาย
ใช่ค่ะ
เวลาเรามานั่งทานอาหารก็จะแบบรู้สึกโล่งโปร่งสบายทานอาหารได้อร่อย
ค่ะ
แล้วก็เสียงจิ๊บรู้สึกว่าไม่ค่อยรบกวนกันด้วยนะคะพี่วันคะ
ค่ะ
จิ๊บคงต้องขอถามประวัติก่อน เห็นบอกว่าตอนแรกที่เปิดร้านอาหารร้านนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือลักษณะของร้านไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ อยู่ในเมืองเป็นห้องแถวตึกแถว
อยู่ในเมืองนะคะ ค่ะ
ตึกแถว สอง ห้อง ก็เปิดตรงนั้นได้
อ๋อ
สี่ ปี แล้วก็มาตรงนี้ได้สองปีแล้ว
แล้วตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ สองปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะปีนี้ปีที่ สอง แล้ว
โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเมนูกันบ้างดีกว่า พอบอกว่าเราจะมาเนี่ยนะคะ พี่วนาก็จัดอาหารมื้อเด็ดมาให้พวกเราเลยค่ะ บอกว่าเป็นเมนูอาหารที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านห้ามพลาดเลยทีเดียวถ้าหากว่ามาที่ร้านนี้ต้องสั่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็ ก็จริง ๆ ก็สมัยใหม่เขาก็จะต้องเรียกว่า Signature Dish ของร้านเนาะ ก็จะมีเป็ดร่อน
อืม
เป็นเป็ดตุ๋นเปื่อย
เป็ดร่อน
ตุ๋น สี่ ชั่วโมง แล้วก็ทอดกรอบตอนเสิร์ฟ
โอ้ค่ะ
นะคะ แล้วก็น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกจริง ๆ เราก็มีหลายชุด แล้วก็มีปลาดิ้นน้ำข้น
อันนี้น้ำพริกลงเรือนะคะ
แต่ก็ไม่ดิ้นแล้ว
ถ้าดินก็ไม่กล้าไม่กล้ากินเหมือนกันค่ะ
<chuckles> ถ้าดิ้น ก็เป็นปลาช่อนทอด อันนี้รสชาติคล้าย
ค่ะ
ๆ ต้มข่า แต่เราไม่ได้ใส่ข่า จะเป็นเครื่องสมุนไพรปั่นอยู่ในนี้ แล้วก็ไม่ได้ใส่กะทิ
อ๋อ
ใส่เป็นนมสด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีผัดตับ มีกุ้งราดซอสมะขาม
อื
แต่จริง
ม
ๆ จริง ๆ ร้านนี้บางทีลูกค้าถามว่าอะไรอร่อย ก็อยากจะตอบว่าอร่อยทุกจาน <chuckles>
แน่ เป็นอาหารสไตล์ อ่า ฟิวชั่นใช่ไหมคะ
สไตล์ ใช่ๆ คืออาหารไทยประยุกต์ อะไรอย่างนั้นอืม
ไทยประยุกต์นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยแบบโบราณนะ ก็เป็นอาหารไทย แต่ว่าประยุกต์ให้ทันสมัยขึ้น
ทีนี้ถึงเวลาต้องชิมแล้วค่ะ สำหรับอันแรกเดี๋ยวจิ๊บลองทานตับดูก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ ดีจัง
อ่ะ
ไม่แข็ง
กุ้งกุ้งราดซอสมะขามพี่แกะเปลือกให้เรียบร้อย
โอ้
เออลองชิมทานง่าย
ได้เลยค่ะ มาลองชิมกุ้งกันนะคะ นี่ กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ อันนี้เมนูชื่อว่า
กุ้งแม่น้ำราดซอสมะขาม
กุ้งแม่น้ำราดซอสมะขามนะคะ
ค่ะ ทานง่ายค่ะเพราะแกะเปลือกเรียบร้อยค่ะ
แกะเปลือกให้แล้วเรียบร้อย อืมรสชาติกำลังดี
ใช่ค่ะ
ไม่หวานแล้วก็ไม่
ออกอมเปรี้ยวมะขามนิดๆอืม
ไม่ไม่ใช่ไม่เปรี้ยวเกินไป กำลังดีเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะทานยังไงคะน้ำพริกอันนี้
เด็กๆทานผักเยอะๆอ่าผักมาแล้ว <laughs> ก็จิ้มน้ำพริกได้เลย
ทานใช้มือเลยเหรอคะหรือว่าใช้ช้อน
ใช้ใช้ใช้ช้อนก็ได้ถ้าค่ะ
ใช้ช้อนนะคะ
ค่ะ
ทางนี้แล้วก็
ค่ะแล้วก็น้ำพริกเขาจะมีเครื่องเคียงเยอะ
ค่ะอันนี้คือ
มีหมูหวานมีปลาดุกฟูไข่เค็มแล้วนี่เป็นน้ำพริก
น้ำน้ำพริกอันนี้คือน้ำพริก
น้ำพริกลงเรือค่ะ
ลงเรือนะคะเป็นสูตรเด็ดของพ่อครัวที่นี่เลยนะคะก็คือทานวางไปบนผักนะอย่างนี้แล้วก็ต้องมีอะไรอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทานเลยไม่ต้องมีอะไรละ
อ๋อทานเลยไม่อ้าว
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็แล้วแต่หนูจะเลือกผักอะไร
โอเคค่ะอืมเดี๋ยวขอชิมปลานิดนึงนะคะอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรนะคะพี่วัน
ปลาดิ้นน้ำข้น
ปลาดิ้นน้ำข้นนะคะ
ค่ะปลาดิ้นน้ำข้น
เป็นปลาอะไรคะ
เป็นปลาช่อนทอดทั้งตัว
ปลาช่อน
นะคะ
อืม
ก็นะพี่เติมน้ำซุปให้
ได้ค่ะอ๋อต้องทานกับน้ำซุปด้วย
ค่ะ
หมูข้นมากจริงๆค่ะน่ากินมาก
น่ากินมาก
<laughs>
ค่ะอือหือ
อืม
<chuckles>
อันนี้อร่อยมากคือความข้นของน้ำแกง
ของน้ำแกง
ต้องเรียกว่าน้ำแกงใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือข้นมากในน้ำแกงเนี่ยผสมอะไรลงไปบ้างคะพี่วัน
ก็จะมีเครื่องเครื่องปรุงเขาเป็นสมุนไพรมีมีกระเทียมมีอะไรของเขาแล้วก็ปั่นรวมไปเลยใช่น้ำถึงได้ข้นมากแล้วถ้าร้อนๆไปทานเป็นน้ำซุป
ปั่นลงไปรวมกันใช่ไหมคะ อุ้ยอร่อยมาก เมนูนี้ดีค่ะคุณผู้ชมงั้นอยากให้พี่วันฝากนิดนึงค่ะเผื่อใครที่มาเที่ยวที่พิษณุโลกนะคะอยากจะลองมาทานอาหารที่ร้านครัวเนี่ยนะคะสามารถโทรมาหาพี่วันได้เลยไหมคะหรือว่าต้องสำรองโต๊ะก่อนไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ก็เข้ามาเลยก็ได้หรือว่าถ้าจะสำรองโต๊ะได้ได้ทั้งได้ทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะจะโทรมาก็ได้ก็เบอร์ศูนย์ห้าห้าสามเจ็ดเจ็ดหกเก้าสี่ถึงห้าค่ะ
ค่ะโอเคค่ะใครที่มาเที่ยวนะคะสามารถโทรมาจองได้เลยนะคะสำหรับร้านนี้ร้านครัวนะคะสำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณพี่วันมากๆเลยค่ะที่
แล้วก็ ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยว
อุตส่าห์จัดเมนูเด็ดแบบเต็มสูตรแบบนี้มาให้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายการบินกินเฮนะคะพาคุณผู้ชมไปทั้งกินทั้งเที่ยวอย่างอร่อยจุใจแบบนี้เนี่ยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าคราวหน้าห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะกับรายการบินกินเฮในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะต้องติดตามชมว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินที่ไหนในประเทศไทยเพราะต้องขอบอกเลยค่ะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในไทยเนี่ยห้ามพลาดเลยจริงๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บิน กิน เฮ